ตอนที่สอง เมื่อใดจิตเจ้าของรู้จักจิตเจ้าของ มารนั้นคือพุทธะ ปอมปอม อ่านบทความนี้แล้วทำให้แจ้งจิตเลยครับว่า จริงๆแล้วมืดกับแสงก็คือสิ่งเดียวกัน เป็นเพียงการปรากฏแสดงของหยินและหยาง ที่เปลี่ยนแปลงกลับกลายไปมาเท่านั้น อย่างพญามารจริงๆแล้วก็คือมหาโพธิสัตว์ อสุรินทราหู ที่เปี่ยมด้วยความรัก เมตตาและอารมณ์ขัน แต่เขาแสดงปรากฏการณ์นั้นที่เป็นด้านชั่วร้าย ก็เพื่อทดสอบจิตใจเรา ให้มนุษย์ได้เรียนรู้และเข้าใจในจิตทวิ ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เขาจึงมีบทบาทในการทดสอบ ทดลอง หรือปั่นคลื่นพลังงานมืดๆ เพื่อที่จะรักษาสมดุลของขาวดำ หยินหยาง ภายในโลกและจักรวาล และให้เราได้ก้าวข้ามมหาวิทยาลัยแห่งจิตทวิ เมื่อทราบว่า มืดและแสงคือฉันเอง ดังนั้นบทสรุปคือ เราไม่ควรปราบมืด แต่ควรใช้จิตแห่งมหาเมตตาที่ไร้การแบ่งแยก เป็นสะพานให้มืดกับแสง เขาได้หลอมรวมเข้าด้วยกันใช่ไหมครับ ตอนนี้คือ อ่านไปชักจะเริ่มรักซาตานเข้าให้แล้ว แต่ผมยังมีคำถามคาใจอยู่อย่างหนึ่งครับ สงสัยว่าทำไมพระพุทธเจ้าและเหล่าองค์มหาบารมีทั้งหลาย ท่านจึงยังมีการสะกดมาร หรือแบ่งภาคลงมาปราบมารในแต่ละยุคสมัย ทั้งๆที่ท่านเหล่านั้นก็น่าจะแจ้งในความเป็นจิตแห่งก๊อดที่ไร้การแบ่งแยกขาวดำแล้วเช่นกัน ทำไมพระพุทธเจ้าและเหล่าองค์มหาบารมีทั้งหลาย จึงยังเล่นบทปราบมารอยู่ครับ เหตุใดท่านจึงไม่ใช้จิตมหาเมตตาในความเป็นมหาพุทธโพธิสัตว์ของท่าน ในการหลอมรวมมืดและแสงเข้าด้วยกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ยังคาใจอยู่นิดนึงครับ อยากให้พี่ช่วยเสริมในห้องเสวนาวันพุธนี้ด้วยครับ เพื่อความกระจ่าง ดอกเตอร์เล็ก พระพุทธเจ้าท่านก็เล่นไปตามบทที่เขียนลงมาในการปราบพญามารในดาวโลก ทั้งที่จริง สวรรค์ แดนดิน ต้นกำเนิดนั้น เราต่างล้วนเป็นพี่น้อง ในครอบครัวจิตวิญญาณเดียวกัน ทั้งพญามารและพระพุทธเจ้า มาจากต้นกำเนิดเดียวกัน คือต้นธาตุต้นธรรมใหญ่ ปอมปอม อ๋อ เป็นโซแพลน ก็เหมือนกำลังเล่นบทพระเอกกับผู้ร้าย แต่ในใจท่านก็ไร้ตัดสินอยู่แล้ว สุดท้ายก็กลับไปหลอมรวมอยู่ดีใช่ไหมครับ ดอกเตอร์เล็ก ใช่เลย พุทธะปอม ปอมก็กำลังลงมาเล่นบทเจ้าหนูขี้สงสัย แต่ที่จริงเธอรู้แจ้งไปแล้ว ปอมปอม ในโลกมายาแห่งนี้ ทุกอย่างคือการอุปโลก ก็เหมือนคนร้ายปล้นธนาคาร เราก็ต้องแจ้งตำรวจให้เข้ามาจับคนร้าย ดำเนินคดีตามกฎหมาย ในการเล่นบทปราบยักษ์ปราบมารของพระพุทธองค์ และองค์มหาบารมีนั้นก็เช่นเดียวกัน เพราะทุกอย่างล้วนเป็นการแสดง จึงต้องอุปโลกให้เหมาะสม กับสถานการณ์ อย่างถ้ามีฝ่ายมืดมาป่วนในห้องเรา เราก็ต้องเอาออกไปเหมือนกัน เข้าใจแล้วครับ ฮิฮิ ดอกเตอร์เล็ก ทุกปรากฏการณ์เป็นเพียงบทละครมายา และเป็นทีมงานจักรวาล ทีมงานของพระผู้สร้าง ที่อยากให้เรามีประสบการณ์นั่นเอง จงขอบคุณและส่งความรักให้จักรวาล โดยไม่เลือกปฏิบัติกันเถิดนะ ปอมปอม สาธุ พอได้มาอ่านบทสนทนาที่ถามตอบอย่างลงตัวอีกครั้ง ตอนนี้น้ำตาซึมเลยครับ ปิติซาบซ่าน รักไร้เงื่อนไข พูดไม่ออกเลย ความรู้สึกเมื่อครู่นี้เป็นความรู้สึกที่ไม่เคยได้รับมาก่อน เหมือนม่านพรางระหว่างมืดกับแสงถูกสลายลง เมื่อมายาแห่งมืดและแสงถูกสลายลง ก็คงมีแต่รักไร้เงื่อนไขเท่านั้น ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณอีกครั้ง ผมจะแบ่งปันข้อความเหล่านี้ไปยังกลุ่มอื่นด้วยครับ เพื่อส่งสารแห่งรัก ด้วยรักและแสงสว่างอมตะนิรันดร์ บทสนทนาปอมๆกับพี่เล็ก ห้องสุขอิสระจิตหนึ่งมิติห้าอินฟินิตี้ เล็ก มนัญญา จิตอิสระพ้นมายา สวลักษณ์ สุวรรณเครือ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก